การรายงานตัวเลขเศรษฐกิจของธนาคารแห่งประเทศไทย
ค่ะ
ล่าสุด ประจำเดือนเมษาคือสิ้นเดือนพฤษภาเขาแถลงตัวเลขเดือนเมษา ถ้าคุณไปอ่านเนี่ย เศรษฐกิจไทยในเดือนเมษา ปรับตัวดีขึ้นจากเดือนก่อนคือเดือนมีนา
ค่ะ
การอุปโภคบริโภคภาคเอกชนปรับตัวดีขึ้น สอดคล้องกับความวิตกกังวลเรื่องโควิดลดลง
ค่ะ
ลงทุน ดีขึ้นในหมวดนั้นหมวดนี้ โดยรวมๆอ่ะ
มันดี
ไม่ใช่มันดีขึ้นแต่ว่าคือ ในสภาพที่มันแย่ๆเนี่ยมันดีขึ้นกว่าก่อนหน้านี้แต่ผมจะบอกให้ว่า
ค่ะ
ตัวเลขของเศรษฐกิจอารมณ์ความรู้สึกของผู้คนจริงๆเนี่ย
ค่ะ
ต้องดูกันเดือนพฤษภา
อื
ซึ่งเราจะรู้ตอนสิ้นเดือนมิถุนา
ม ค่ะ
ว่าสถานการณ์มันเป็นยังไงเพราะหนึ่ง
ครับ
การจับจ่ายใช้สอยภาครัฐที่อุดหนุนเนี่ยมันหมด
ค่ะ
สอง เรื่องของผู้ปกครองเปิดเทอม
อื
มันยังมีเรื่องที่จะต้องจับจ่ายใช้สอยเฉพาะหน้าอีก
ม ค่ะ
แล้วการที่ราคาสินค้าและบริการมันพาเลทขึ้นราคากันมาโดยตลอดต่อเนื่องเนี่ย
ค่ะ
มันทำให้ผู้ประกอบการจำนวนหนึ่งเนี่ยเขาอยู่ไม่ไหว
อยู่ไม่ไหวแน่นอนค่ะ
เลิกไปเลยนะอย่างพวกค้าขายแบบประเภทที่เราเห็นตามตลาดนัดตลาดสดขายของทอดขายอะไรพวกนี้
อืม ค่ะ
คือมันขึ้นหมดทุกอย่างไงเช่นน้ำมันพืชขึ้นเอาแล้ว
ขึ้น
LPG พรุ่งนี้จะขึ้นอีกใช่ไหม
ถูกต้องค่ะอาจารย์คะ LPG หรือว่าก๊าซหุงต้มเนี่ยจะขยับอีก 1 บาทต่อกิโลกรัมเนี่ยนะคะ คือถังขนาด 15 กิโลกรัมก็จะขยับเป็น 363 บาทต่อถัง 15 กิโลกรัมค่ะอาจารย์
คือไอ้เนี่ยมันเฉพาะชาวบ้าน
ค่ะ
แต่คนที่เขาทำมาค้าขายที่เป็นพ่อค้าแม่ขายรายย่อยที่ทำประกอบอาหารเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ถัง15 ถังละ15กิโล เดือนหนึ่ง2 เดือนอย่างที่เราใช้ตามบ้าน
เขาใช้เยอะ
เขาใช้ทุกวันแล้วใช้เยอะเขาใช้ถังใหญ่นู่นน่ะใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยต้นทุนเขาเพิ่มขึ้น
ค่ะ อืม
ต้นทุนเขาเพิ่มขึ้นในทุกปริมณฑลเลยนะ
ค่ะ
ทั้ง วัตถุดิบ ผักเนื้ออะไรขึ้นหมด
ตอนนี้เราเจอกับวิกฤตอาหาร
น้ำมันด้วยอะไรด้วยคราวนี้ประเด็นของเขาก็คือว่า เขาขึ้นราคา พอขึ้นมาปั๊บเนี่ยลูกค้าถอยเพราะฉะนั้นเขาจะเกิดปัญหาเรื่องสภาพคล่องเพราะเขาขายวันต่อวันเอาวัตถุดิบมาผลิตคนซื้อ
ค่ะ
ขณะนี้หลายๆคนเนี่ยเขาอาจจะตัดสินใจว่าเขาหยุดขายแล้ว
อืม ไม่คุ้มทุนไม่คุ้มค่า
ไม่คุ้มที่จะขายหนึ่งยอดขายไม่ได้สองประเด็นก็คือว่า
ค่ะ ค่ะ
เงินทุนหมุนเวียนที่เขามีเนี่ยค่อนข้างจำกัด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในขณะนี้ผู้ประกอบการรายย่อยที่เป็นเกี่ยวข้องกับภาคอาหารเนี่ยนะปรุงสุกสำเร็จรูปหรืออะไรต่ออะไรพวกนี้เนี่ยมันจะล้มหายตายจากไป
ค่ะ
แล้วไม่ใช่แค่นั้นต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า สำหรับ LPG เนี่ย
ค่ะ
นะ
ราคาน่าห่วงอยู่เหมือนกันค่ะอาจารย์ เพราะว่าตอนนี้ของเราเนี่ย 363 บาทต่อถัง 15 กิโลกรัม สมมุติถ้ารัฐไม่ช่วยนะ จริงๆ ราคามันจะไปถึง 451 บาทนะ
ต่อถัง 15กิโล
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็ ก็ ไม่รู้จะออกยังไงเหมือนกัน
<laughs> และเห็นบอกว่าเดือนถัดไป
แล้วล่าสุดเนี่ยนะอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะ
ค่ะ
ขณะนี้เนี่ยกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยติดลบอยู่ประมาณ
80,000
82,000 ล้าน
ค่ะ
นะ เป็นบัญชีน้ำมันเนี่ยติดลบที่ชดเชยอะไรต่ออะไรเนี่ยประมาณ
ค่ะ
46,000 ล้าน แล้วก็ LPG เนี่ยก็ติดลบอยู่ประมาณ 35,000 ล้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมาถึงจุดเข้าใจว่าตอนนี้ หรืออีกไม่กี่วันเนี่ยแหละ การขาด กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงที่ติดลบเนี่ย น่าจะลบสถิติ สมัยคุณทักษิณเมื่อสัก10
ทักษิณ
กว่าปีที่แล้ว
ค่ะ
ตอนนั้นรู้สึกจะติดลบประมาณ 80,000 กว่าล้านเกือบ 90,000 ล้าน
อันนี้ก็จะไปแตะประมาณแสนล้านเลยถูกไหมคะ
คราวนี้ถ้าเกิดอย่างนั้นเนี่ยรัฐบาลก็คงจะไม่มีเครื่องมืออะไรแล้ว